ถุงใต้ตาจะกลับมาอีกไหม มีคนชอบเข้ามาถามหมอค่ะว่าเทคนิคที่หมอดูดไขมันถุงใต้ตาแบบไร้รอยแผลเนี่ย เวลาที่เราอายุมากขึ้นหรือว่าเราอ้วนขึ้นเนี่ยไขมันจะกลับมาอีกไหม ถุงใต้ตาที่เอาออกไปเนี้ยเอาออกแล้วไม่กลับมาอีก เพราะอะไรมันถึงไม่เหมือนเวลาที่เราดูดไขมันเหนียงหรือว่าดูดไขมันตามแขนตามขา ใต้ตาเราเนี่ยจะมีไขมันในเบ้าตาอยู่แล้วค่ะ เรียงกันนะคะ แต่ตอนที่เรายังเด็กเนี่ยผิวหนังเรามันตึง ไขมันมันก็จะเรียงตัวอย่างดีสวยเลยไม่ปูดออกมา แต่พอเราเริ่มอายุมากขึ้นหรือบางคนอายุไม่มากหรอกแค่เข้าวัยรุ่นเนี่ยมันเริ่มมีถุงไขมันเนี่ยปูดออกมาแล้ว เพราะผิวหนังตัวเนี้ยมันเริ่มหย่อนขึ้น แล้วเวลาอายุมากขึ้นมันก็จะหย่อนมากขึ้นเรื่อยๆ ไขมันก็จะเห็นปูดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไขมันตรงเนี้ยมันไม่ได้มีปริมาณเพิ่มขึ้นหรอกค่ะ มันเกิดจากผิวหนังเราเนี่ยมีความหย่อน ซึ่งไขมันตรงเนี้ยเวลาที่เราเอาออกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่กลับมาอีก เพราะไขมันที่เกิดจากที่เราอ้วนขึ้นมันเป็นไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังค่ะ มันไม่ใช่เป็นไขมันในเบ้าตา แต่ปกติหมอไม่ได้ออกหมดนะคะ หมอจะเอาแค่พอดีพอดีให้มันเรียบๆก็พอ แต่พอเทคนิคที่หมอใช้เนี่ยไม่มีแผลเลย แล้วก็มันหายเร็วมาก หลายคนก็เลยสงสัยแล้วก็ชอบเข้ามาถามว่าเนี่ยเอาออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นอีกไหมซึ่ง